และประเด็นสุดท้ายที่น่าประหลาดใจครับ ทีมทอล์กรายงานว่ารูเบน อโมริมกำลังผลักดันให้บอร์ดบริหารของ อินีออส ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ แหล่งข่าวระบุว่าอโมริมมองว่าปราการหลังวัย สามสิบสอง ปีรายนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโปรเจกต์ของเขา และตัวอโมริมเขาก็ชื่นชอบนะครับ กับการที่แม็กไกวร์เนี่ยมอบหลายสิ่งหลายอย่างให้กับทีมทั้งในและก็นอกสนาม ซึ่งตัวแม็กไกวร์เองก็มีความมุ่งมั่นที่จะอยู่กับสโมสรต่อไปจนอาจจะแขวนสตั๊ดที่นี่เลยครับ ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับ นี่คือการแสดงความเชื่อมั่นที่น่าสนใจอย่างยิ่งจากอโมริม และเป็นการพลิกสถานการณ์ของแม็กไกวร์อย่างสิ้นเชิง มันแสดงให้เห็นว่าในวิธีคิดของอโมริมนั้นประสบการณ์ ภาวะผู้นำ และความน่าเชื่อถือมีคุณค่าสูงมากครับ แม้ว่านักเตะคนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงทุกสัปดาห์ก็ตาม และบ่งบอกว่าแม็กไกวร์ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้นำคนสำคัญในห้องแต่งตัวของโค้ชอโมริมไปแล้ว และส่วนตัวสำหรับผมนะ ทุกคนมีความคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าว่าที่อโมริมเขาต้องการแม็กไกวร์เอาไว้เนี่ย เพราะว่าต้องการรักษาบรรยากาศสภาพของห้องแต่งตัว เนื่องจากตัวแม็กไกวร์เนี่ยทุกคนอาจจะรู้ดีอยู่แล้วว่าตัวเขาเนี่ยมีความเป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้ ไม่แคร์ต่อเสียงก่นด่าจากทั้งแฟนบอลทั้งกูรูนักวิจารณ์ต่างๆ ในช่วงเลวร้ายที่เขาผ่านมา จนเขาสามารถกลับมาได้ ดังนั้นสิ่งนี้จำเป็นมากครับสำหรับการเป็นซีเนียร์แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆในห้องแต่งตัวนะครับ ผมคิดว่ารูเบน อโมริมเนี่ยเขาน่าจะใช้ส่วนนี้แหละเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับการสร้างบรรยากาศนักสู้ภายในห้องแต่งตัวของยูไนเต็ดนะ และนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวที่สดใหม่พร้อมเจาะลึกจากเราในวันนี้ครับ